สวัสดีครับผม อันนี้ก็สิพาอัน มาเบิ่งนะครับผมเส้นจากบ้านหนองเพ็กไป อำเภอพยุห์นะครับผม
โนน
โนนแพ็กมาหนองเว้าสิ บ้านหนองแพ็กไปอำเภอพยุห์
โนน
โนนบ่ โอ้พี่น้อง เว้าถือว่าผิดครับผมขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่ครับบ้านโนนเพ็ก ไปอำเภอพยุห์นะครับผมเส้นนี้เนาะ ผมก็บ่ฮู้ว่าเส้นใดสิไปอันนั้นผมก็เลยเอาเส้นนี้กันแล้วกันนะ ถือว่า หรือถือหรือผิดอย่างไร FC ก็ อันนั้นมาได้ครับผม เส้นนี้ก็ถือว่า รถก็บ่หลายปานใดนะครับผมเงียบๆอยู่ครับก็ถือว่า ทางนี้ก็ดีคือกันอยู่นะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ เป็นไดเนาะพี่น้องทางโนนแพ็กนะครับผม ปลูกหอมปลูกกระเทียมกันบ่ท่านไงคือมีต้นหอมต้นกระเทียมต้นหอมหลายนะครับผม ต้นหอมแดงนะครับผม อ๋อเห็นแล้วครับ <laughs> ถ้าเพิ่งช่วงต่อไปจะเป็นยังไงนะครับผมว่า นี่นะครับ อันนี้เป็นนนแพ็กอ๋อ ทางกาซิมีอันนั้นนิดนึงนะครับผมจะตามเหตุตามปัจจัยเนาะครับผมเนาะ ออกจากโนนแพ็กมาได้ครับเนี่ยสี่แยกหนองแพ็กโนนแพ็กมานะครับผม สี่แยกโนนแพ็กมาทางอัน นี่ล่ะ ทางอัน
เฮ้ย
อุ้ย <laughs> โนนแพ็กมาทางพายุนะครับผม มีทางขี้ไหลบ่ครับผมว่าจะมีงามๆอยู่ด้วยครับเนาะ เดี๋ยวมีมองงามมองบ่งามคือกันแหละครับผมก็คือ
โอ้มี กระเทียม
กระเทียมบ่
อืม
เอาเมนหอมดิ อ๋อนี่ครับ โอ้มีไฟอันสองทางอัน โซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ครับ ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถเลยครับผม <laughs> โอ้ สุดยอดครับ โนนแพ็กโนนแพ็กพายุนะครับผม ผมบ่ฮู้ว่าเส้นนี้เขาเอิ้นเส้นหยังเนาะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมอาจจะบ่ฮู้นะครับผม FC ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกแน่และใต้คลิปก็ได้ครับผมว่าเส้นนี้เส้นหยังเนาะครับผม ถ้าบ่ถือจังไดเดี๋ยวผมก็สิมาอันนั้นใหม่ให้ใหม่ดอก แต่มื้อนี้ผมแกเลย บ่ค่อยฮู้จักเส้นทางทางนี้หลายนะเพราะว่าบ่เคยแล่นนะครับ มี FC บางคนคอมเมนต์มานะครับบ้านโนนแพ็กโนนแพ็กนะก็เลย ทางใดเนาะผมก็เลยแบบหาทาง มาตาม GPS บอกแหละครับผม ก็บ่ได้เก่งทางปานใดหรอกแต่ว่ามาถ่าย ให้นะเขา โอ้งัวก็หลายเด้ครับผมทางเนี่ย มันคือเงียบแต่ละ <laughs> ทางถือว่าดีอยู่นะพี่น้องทางดีทางใหญ่อยู่ครับผมแต่เงียบอยู่ครับผม แต่ก็บ่แน่ช่วงต่อไปผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็เลย แต่ช่วงที่ผมผ่านมานี่ก็ดีๆหลายทางอยู่ แถมมัน ไฟสองทางนี่ก็ใส่แบบ โซลาร์เซลล์ด้วยครับพี่น้อง ก็ถือว่า ทันสมัยอยู่ครับ
คือสิมีปอบหลายอยู่
โอ้ยบอกไปทุกทิศทุกแดน
เบิ่งบรรยากาศแล้ว
นี่ครับผม โอ้พี่น้องเงียบขนาดนี้ครับผม นี่ ก็ สิมีรถเข้าบ้านเข้าสวนเขาเจ้าเนาะ ระยะพักทายนี่แหละครับ อยากเอ่ยซื้อ FC อยู่กับญาตินั่น
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
เอา มันเปิดอยู่เหรอ GPS อยู่เหรอ
อืม
พี่น้อง <laughs> คุณ GPS บอก เลี้ยวขวาสัตว์ สิไปเลี้ยวมองได้ขวาเนี่ยโอ้นี่บอก ใช่ไหม
อืม
เลี้ยวขวา
โอ้ย <laughs> นี่ครับผม เส้นแน่บอกว่าวะตามโจ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
นี่นะครับผม GPS บอกว่าครับต้องไปอันนั้นนะครับผมก็มาเรื่อยๆเนี่ยครับผม อ๋อพี่น้อง <laughs> GPS ตัวเลยเนี่ย บ้านพายุเนี่ย อ๋อบ้านพายุ ก็ที่เขาอำเภอพายุมั้งครับผม มาด <laughs> ฮอนแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอนแล้วครับผมอ๋อครับผมเข้าใจครับผม จะ <laughs> โอ้ จัดการเลยเลยครับ FC ครับผมมาเบิ่งเอาแล้วครับทางบ้านเจ้านะเป็นอย่างไรนะ <laughs> นี่แหละครับ ฝุ่นไงคุ้มๆอยู่แล้วครับผม เป็นระยะอันนั่นแหละครับผม โอ้
ทางไปอำเภอหรือทางอันนี้
สีสัวอะไรเนี่ยมันปักจังวะ นี่นะครับ ขรุขระหลายอยู่ครับผมกะ เฮ็ดจังไดล่ะกะตามที่เห็นนี่แหละครับผม ก็บ่ได้งามปานใดดอก มันก็จะมีช่วงข้อต่อนะก็ เลยมานิดนึงแล้วก็เป็นคอนกรีตแต่ว่าก็ชำรุดแล้วครับผม อันนี้บ้านโคกแพ็กนะครับผมจากบ้านโนนแพ็กมาบ้านโคกแพ็กครับผม
เฮ้ย บ่แม่น ทางเข้าหมู่บ้านบ่
โอ้ทางเข้าหมู่บ้านนะครับพี่น้อง คือสิ ผมมาถือทางอยู่บ่ <laughs>
<laughs>
ไปทางไหนล่ะที่เนี่ย
ไปเรื่อยๆ ไอ้เป็น
แล้วไปทางไหนเนี่ย
ไปตรง
ไปตรงบ่
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ลงสะ
บอก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มา อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ตรงไหนวะ
โน่น นี่แหละเลี้ยวซ้าย
นี่ครับ
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
FC คือ บ่บอกช่วง
นี่ครับผม
ระหว่างหมู่บ้าน
นี่ก็ออกจากบ้านโคกแพ็กแล้วนะครับผม คำว่าแพ็กเนี่ยมันแปลมาอย่างเนาะครับผม <laughs> นี่ป่ะครับผมเส้นนี้นะ กะ เส้นทางก็ดีอยู่ครับผมแต่ว่ามันสิมีหม่องมีตำหนิหม่องนั้นนิดนึงนะครับผม นั่นละ
นี่นาที9แล้ว
ฮะ
9
9ที่เอา10 นาทีก่อน
มีหอประตูเขาหน้า
โอ้ปลูกกล้วยปลูกหยังหลายอ่ะ
มักอึ
โอ้ป่าบักนัดก็หลายเลยเนี่ยข้างทางปลูกบักนัด สึกไหนเนาะ เขาเจ้าหาปูหาป่ากันนะพี่น้องข้างทาง
เอ้ยนั่นเด้บ่แม่นทางใหญ่อะ
เนาะ
ทางใหญ่
ใส่ทางใหญ่ได้
นั่นเด้
เออ GPS มันตัวมาทางนี้ได้เนี่ย แม่นบ่
เอ้ยบ่แม่น
แล้วตรงไปไหน ตรงไปบ่ เลยไปไหน โอ้ สิคักหลายเสร็จ ไปทางไหนล่ะ
ไปตรงแหละ จะว่าสิคอยไปทางไหน เฮ้ย
ขนาดมะ
นะโทเจ้า
ได้ จะโทษครับ โอเคครับผม
พาสเตอร์
กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่นะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ